สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋า ช่องที่จะพาคุณถอดรหัสสามก๊กเพื่อใช้ชนะในเกมชีวิตจริง ตอนที่แล้วเราเพิ่งเห็นจิวยี่ยอดแม่ทัพแห่งง่อก๊ก ถูกไฟในใจตัวเองเผาผลาญจนต้องวางแผนเกินตัว แล้วจบชีวิตลงเพราะแพ้อารมณ์มากกว่าศัตรู แต่วันนี้เราจะไปดูอีกหนึ่งตำนาน ตำนานของกวนอูวีรบุรุษผู้ซื่อสัตย์ ที่ไม่ได้พ่ายเพราะขาดฝีมือ ไม่ได้ตายเพราะข้าศึกเก่งกว่า แต่เขาตายเพราะไว้ใจผิดคน เพราะเขาหลงคิดว่าคนใกล้ตัวเท่ากับคนปลอดภัย คุณเคยมั่นใจใครมากเกินไปไหม เคยคิดว่าเขาคือพวกเราสุดท้ายเขากลายเป็นดาบในเงา หรือบางครั้งคุณเองที่มองข้ามสัญญาณเตือน เพราะไม่กล้าเผชิญกับความจริงว่าคนข้างๆอาจไม่ได้อยู่ข้างเราเสมอไป เรื่องราวของกวนอูในวันนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่มันจะสะท้อนหลุมพรางที่คนเก่งมักพลาด และบางทีมันอาจกำลังเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณยังไม่รู้ตัว หลังศึกผาแดงผ่านไปไม่นาน กวนอูคือหนึ่งในแม่ทัพที่โด่งดังที่สุดของจกก๊ก ไม่ใช่แค่ด้วยฝีมือแต่ด้วยภาพลักษณ์เทพเจ้าแห่งคุณธรรม เขายึดครองเกงจิ๋วเอาไว้ได้เปรียบเสมือนหัวใจแห่งใต้หล้า และด้วยชื่อเสียงที่ใครก็ยำเกรง แม้แต่โจโฉยังต้องให้เกียรติ แม้แต่ซุนกวนก็ต้องเจรจาของเมืองคืน แต่กวนอูกลับปฏิเสธทุกคำขออย่างเฉียบขาด เขาไม่เพียงปฏิเสธ แต่ยังส่งคำพูดเชื่อเฉือน กล่าวว่าง่อก๊กควรอยู่เฉยเสียจะดีกว่า ซ้ำร้ายยังหาญกล้ายกบุตรีให้กับเล่าผล เป็นการหยามหน้าซุนกวนจนสุดทน ฝ่ายง่อก๊กแม้ภายนอกจะยังยิ้ม แต่ภายในกลับเริ่มสะสมแผนหักหลัง การเจรจาหยุดลง เงาสงครามเริ่มก่อตัวใต้แสงจันทร์อันเงียบงัน ในขณะเดียวกัน กวนอูยกทัพขึ้นเหนือ หมายจะตีอ้วนเสียมเพื่อขยายอำนาจ เขานำทัพอย่างมั่นใจโจหยินแม่ทัพโจโฉยังต้องพ่าย เสียงสรรเสริญดังลั่นทั่วแคว้น แต่เขากลับลืมว่ากำลังเปิดแนวหลังทิ้งไว้ ลืมว่าศัตรูอาจอยู่ข้างหลังไม่ใช่แค่ข้างหน้า ขณะกวนอูมัวแต่ไล่ล่าศัตรูเบื้องหน้า เบื้องหลังที่เกงจิ๋วลกซุนและลิบอง นำทัพง่อก๊กเข้ายึดเมืองอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงศึกไม่มีเสียงร้องเตือน มีแต่ประตูที่ค่อยๆเปิดออกจากข้างใน ผู้รักษาเมืองหลายคนกลับเปิดประตูให้ศัตรู เพราะความไม่พอใจ เพราะไม่เห็นค่าการปกครองของกวนอู กวนเป๋งบุตรชายถูกจับ ม้าเจ๊กขุนพลผู้ควรช่วยกลับไม่ขยับ ไม่ใช่เพราะไม่มีแรงแต่เพราะไม่มีใจ และบางทีเขาอาจกำลังรอให้ทุกอย่างพังลง ความภักดีที่กวนอูคิดว่ามีกลับกลายเป็นหมอกจาง จนสุดท้าย กวนอูและกวนผูถูกตัดทางหนี ถูกล้อมโดยทัพซุนกวนที่เขาเคยดูแคลน และถูกตัดสินประหารด้วยคำสั่งเย็นเยียบ ไม่ใช่แค่ความตายของวีรบุรุษ แต่คือการพังทลายของแนวหลังที่ไม่มีใครป้องกัน แต่กลยุทธ์ เรื่องของกวนอูไม่ใช่แค่ความกล้าหาญที่พาเขาไปถึงจุดสูงสุด แต่คือการประเมินผิดที่พาเขาร่วงสู่จุดจบ หนึ่ง ไว้ใจคนใกล้มากเกินไป ศัตรูที่อันตรายที่สุดมักไม่สวมเกราะ กวนอูเข้าใจว่าง่อก๊กคือพันธมิตรตลอดไป แต่ลืมไปว่าเกงจิ๋วคือผลประโยชน์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างหมายปอง เมื่อเขาไม่ยอมคืนเมืองซ้ำยังพูดจาดูแคลน สิ่งที่ได้จึงไม่ใช่คำตอบแต่คือแผนลับ แม้จะเป็นพันธมิตรมานานแค่ไหน ถ้าผลประโยชน์เปลี่ยนความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนตาม บทเรียน การไว้ใจคนใกล้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องมีขอบเขตและช่องทางเผื่อรับมือหากเขาเปลี่ยนใจ สอง มั่นใจในศักดิ์ศรีจนไม่ยอมปรับกลยุทธ์ คนเก่งไม่ได้แพ้เพราะได้กว่า แต่แพ้เพราะไม่ยอมเปลี่ยน กวนอูเชื่อในเกียรติของตนเองมากเกินไป เขาไม่ยอมเจรจาไม่ลดระดับการเผชิญหน้า แม้ซุนกวนจะส่งสัญญาณสงบหลายครั้งก็ถูกปัดทิ้ง สิ่งที่กวนอูมองว่าคือศักดิ์ศรี อีกฝ่ายอาจมองว่าคือการเหยียบหน้า บทเรียน โลกแห่งอำนาจไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ถือศักดิ์ศรี แต่มอบชัยชนะให้กับคนที่ยืดหยุ่นถูกจังหวะ สาม ลืมว่าศัตรูไม่ได้มีแค่ข้างหน้า ศัตรูที่มองไม่เห็นอันตรายยิ่งกว่าที่อยู่ตรงหน้า ในขณะที่กวนอูกำลังรุกโจโฉอย่างดุเดือด เขากลับลืมวางกำลังเฝ้าแนวหลังที่เกงจิ๋ว เขาเชื่อว่าลูกน้องจะภักดี เขาคิดว่าศัตรูจะรุกจากทางเดียว แต่ลืมว่าความเงียบของพันธมิตรคือสัญญาณอันตราย ผลที่ได้คือทัพง่อก๊กบุกตีแบบไร้เสียง และม้าเจ๊กที่ควรเป็นกำลังเสริมกลับไม่แม้แต่จะขยับตัว บทเรียน อย่าประเมินแนวหลังต่ำเกินไป ไม่ว่าจะในกลยุทธ์หรือในชีวิตจริง ศัตรูที่อันตรายที่สุดคือความประมาท สี่กลยุทธ์ที่กวนอูควรใช้และเราก็ควรใช้เช่นกัน หนึ่ง ประเมินพันธมิตรอย่างสม่ำเสมอ ความไว้ใจต้องมีวันทบทวน ศรัทธาต้องมาพร้อมระบบป้องกัน กวนอูพลาดเพราะเชื่อว่าง่อก๊กจะไม่หักหลัง แต่ในโลกแห่งอำนาจไม่มีมิตรแท้มีแต่ผลประโยชน์ถาวร แม้จะเคยร่วมรบ แม้จะเคยเสี่ยงตายด้วยกัน ถ้าผลประโยชน์เริ่มสวนทางความภักดีอาจแปรเปลี่ยน ใช้ในชีวิตจริง ธุรกิจหุ้นส่วนวันนี้อาจกลายเป็นคู่แข่งในวันหน้า การเมืองในองค์กร คนเคยนั่งข้างเราอาจเปลี่ยนเก้าอี้โดยไม่แจ้งเตือน ความสัมพันธ์ มิตรภาพที่ไม่ชัดเจนอาจซ่อนดาบในรอยยิ้ม กลยุทธ์ มันประเมินพันธมิตรเหมือนที่เราประเมินศัตรู ถามตัวเองทุกเดือน เขายังได้ประโยชน์จากการอยู่ข้างเราไหม สอง แบ่งกำลังให้สมดุลแนวรุกแนวรับ อย่าเทหมดหน้าบ้านจนหลังบ้านเปิดโล่ง กวนอูยกทัพตีอ้วนเซียมอย่างงดงาม แต่แนวหลังก็ถูกตีจนอับปาง เพราะเขาเททุกอย่างไปที่แนวหน้าโดยไม่เหลือเผื่อป้องกัน ใช้ในชีวิตจริง การทำงานมุ่งแต่เป้าใหญ่แต่ลืมดูแลทีมลืมรักษากำลังคน ธุรกิจขยายสาขาแต่ขาดระบบหลังบ้านกลายเป็นโตเร็วพังเร็ว ความสัมพันธ์ให้เวลากับโลกนอกบ้านจนลืมคนที่รออยู่ในบ้าน กลยุทธ์ วางคนรักษาหลังให้ชัดไม่ใช่แค่คนลุยหน้า ตรวจสอบจุดเปราะบางที่ไม่มีคนเฝ้าเสมอ สาม แยกอารมณ์ออกจากกลยุทธ์ ศักดิ์ศรีที่ใช่ควรพาเราไปสู่ชัยไม่ใช่พาไปตาย กวนอูถือเกียรติมากจนปิดโอกาสเจรจา กลายเป็นการเมืองแบบเปิดหน้าจนเปิดช่องให้คนแทงข้างหลัง บางครั้งการลดระดับท่าทีไม่ใช่แพ้ แต่คือถอยเพื่อหลบและสวนอย่างแม่นยำกว่าเดิม ใช้ในชีวิตจริง หัวหน้าบางคนไม่ฟังลูกน้องเพราะกลัวเสียฟอร์ม เจ้าของบางรายไม่เจรจาเพราะคิดว่าฉันเหนือกว่า คนรักหลายคนเสียคนข้างกายเพราะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีลง กลยุทธ์ ถามตัวเองทุกครั้งก่อนตัดสินใจนี่เพื่อศักดิ์ศรีหรือเพื่อผลลัพธ์ กลยุทธ์ดีต้องยืดหยุ่นไม่ติดอัตตา สี่ ใส่ใจสัญญาณเงียบของคนรอบตัว เงียบไม่ใช่แปลว่าไม่มีอะไร คนที่ไม่พูดอาจกำลังเตรียมมีดอยู่ในเงา ตอนที่ง่อก๊กเงียบกวนอูนึกว่าไม่มีอะไร ตอนที่มาเจ๊กนิ่งกวนอูนึกว่าจะลุกช่วย แต่ความเงียบเหล่านั้นคือเสียงเตือนสุดท้ายที่เขามองข้าม ใช้ในชีวิตจริง ลูกน้องที่เงียบเกินไปอาจกำลังหมดไฟ หุ้นส่วนที่ตอบช้าเกินไปอาจกำลังลังเล คนรักที่ไม่พูดอะไรเลยอาจกำลังหายไปในใจ กลยุทธ์ ฝึกอ่านภาษากายสีหน้าการเว้นจังหวะ เพราะในสงครามไม่มีใครบอกเราตรงๆว่าพรุ่งนี้ฉันจะหักหลัง คนที่ทำให้เราพังบางทีก็ไม่ใช่ศัตรู แต่คือคนที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นศัตรู ในวิถีเต๋า เต๋าไม่ได้บอกให้หวาดระแวง แต่สอนให้รู้เท่าทันทุกการเปลี่ยนแปลง เพราะไม่มีอะไรมั่นคงถาวรในโลก ความภักดีไม่ใช่สิ่งที่ปลูกแล้วจะคงอยู่ มันต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงต้องสังเกตต้องพูดคุยต้องรักษา ถ้าเรามัวแต่มองไปข้างหน้าโดยไม่หันหลังมาดูคนที่เดินตาม วันหนึ่งเราอาจเหลือแค่เงาของตัวเอง ในสงครามข้างหน้าคือศัตรูที่เปิดหน้า แต่ข้างหลังคือศัตรูที่ยังไม่แสดงตัว และนั่นแหละที่เต๋าเรียกว่า ภัยที่ยิ่งใหญ่มักเงียบและนุ่มนวล โลกไม่ใจร้ายแต่มนุษย์มักประมาท และความประมาทคือศัตรูของทุกกลยุทธ์ หากเจ้าวางใจผิดคน ต่อให้กลยุทธ์ล้ำลึกเพียงใด ก็เป็นเพียงกระดาษเปียกในพายุ ใช้ได้จริง กลยุทธ์ต้องไม่จบแค่บทเรียนต้องใช้เป็นเครื่องมือในชีวิตจริง หนึ่ง ทำ Risk Map คนรอบตัว ดูให้ลึกกว่าว่าใครอยู่ข้างเรา ให้ดูด้วยว่าเขาจะอยู่ข้างเรานานแค่ไหน อย่าดูแค่ใครสนับสนุนเราวันนี้ แต่ให้ดูว่าใครมีเงื่อนไขเปลี่ยนข้างในวันพรุ่งนี้ กวนอูไม่เคยทำ Risk Map เขาไม่รู้ว่า ซุนกวนรอจังหวะ ม้าเจ๊กไม่มีใจ แนวหลังกำลังกลวง ใช้ในชีวิตจริง วิเคราะห์เพื่อนร่วมงาน ใครมีแรงจูงใจเปลี่ยนทีม วิเคราะห์ลูกค้า ใครผูกกับเราด้วยคุณค่า หรือแค่ราคาถูก วิเคราะห์คนใกล้ตัว ใครพร้อมเคียงข้าง แม้ในยามที่เราไม่มีอะไรให้ วิธีทำง่ายๆ แบ่งคนรอบตัวสามกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มภักดีแท้ True Loyalist สอง กลุ่มลอยตัว Situational Ally สาม กลุ่มน่าสงสัย Shifting Risk ตั้งคำถามว่าถ้าเราพลาดเขายังอยู่ไหม เพราะศัตรูในวันนี้อาจเคยเป็นเพื่อนเมื่อวาน และเพื่อนในวันนี้ก็อาจเป็นศัตรูในวันพรุ่งนี้ สอง สร้าง Backup Strategy เสมอ ทุกแผนที่ดีต้องมีทางหนีทีไล่ไม่ใช่แค่ทางบุก กวนอูมั่นใจในศึกอ้วนเสียม แต่ลืมวางกลยุทธ์เผื่อแนวหลังพัง เขาไม่มีแผนสำรองเมื่อแนวรุกไปไกลแต่แนวรับถูกตี ใช้ในชีวิตจริง ธุรกิจทำโปรเจกต์ใหญ่ต้องมีแผน B แผน C เสมอ การลงทุนอย่าลงทุนหมดหน้าตักต้องการเงินฉุกเฉิน ความสัมพันธ์อย่าผูกชีวิตกับใครคนเดียว โดยไม่รู้จักดูแลตัวเอง วิธีใช้จริง ก่อนเดินเกมใด ๆ ให้ถามตัวเองสามข้อ ถ้าโดนหักหลังตอนนี้จะมีใครรองรับ ถ้าโปรเจกต์หลักพังเรายังมีอะไรเหลือ ถ้าพรุ่งนี้ทุกอย่างเปลี่ยน เรามีพื้นที่ถอยไหม สาม หมั่นประเมินความสัมพันธ์ซ้ำๆ ความแน่นแฟ้นในวันนี้ไม่ได้การันตีอนาคต กวนอูเคยร่วมรบกับมาเจ๊ก แต่เมื่อถึงคราววิกฤตเขากลับนิ่ง เพราะกวนอูไม่เคยประเมินความสัมพันธ์ซ้ำเขาเชื่อแบบเดิมโดยไม่เช็ค ใช้ในชีวิตจริง เพื่อนร่วมงานจากที่เคยสู้ด้วยกันวันนี้ยังมีไฟอยู่ไหม ทีมงานเขายังเชื่อในผู้นำอย่างเราไหม หรือเริ่มหมดศรัทธา หุ้นส่วนยิ่งโตขึ้น ผลประโยชน์เริ่มเปลี่ยนไปหรือเปล่า วิธีใช้จริง ตั้งรีวิวความสัมพันธ์ทุก สามถึงหก เดือน ถามคำถามเหล่านี้กับตัวเอง เขาเหนื่อยไหม เขายังมองเราแบบเดิมไหม เขายังมองเป้าหมายเดียวกับเราอยู่หรือเปล่า กลยุทธ์ที่ดีไม่ได้ชนะในตอนบุกแต่รอดในวันที่ทุกอย่างพลิกกลับ กวนอูไม่ได้แพ้เพราะขาดฝีมือ เขาแพ้เพราะหันหลังให้ความระแวงและเปิดใจให้คนผิด บางครั้งเราสู้ศัตรูตรงหน้าได้สบาย แต่ศัตรูที่โหดที่สุดคือคนที่อยู่ข้างหลัง ในวันที่เราหลงคิดว่าเขาคือมิตรแท้ ถ้ากวนอูที่แข็งแกร่งขนาดนั้นยังพลาด คนธรรมดาอย่างเราจะรอดไหม ถ้ายังประมาทแบบเดิม ถ้าคลิปนี้เตือนสติคุณแม้เพียงนิดเดียว กดไลค์ไว้เตือนใจกดแชร์ไว้เตือนเพื่อน และพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปว่า บทเรียนนี้เตือนฉันเรื่องอะไร เพราะบางครั้งการเขียนคือการฝังไว้ในใจ และคุณอาจช่วยใครอีกหลายคนที่กำลังเจอสถานการณ์เดียวกัน ในตอนหน้าเราจะเห็นอีกมุมของ ชัยชนะ ชัยชนะที่ไม่ใช่เพราะอาวุธแต่เพราะความอดทนและจังหวะ ลกซุนนายทัพหน้าใหม่ที่ใครๆมองข้าม จะทำให้โจโฉต้องหนีตายด้วยไฟเพลิงทั้งกองทัพ ด้วยกลยุทธ์ที่รอคอยนานนับเดือน อย่าพลาด อี พี ห้าสิบสาม ลกซุนรอจังหวะเผาโจโฉจนทัพแตกยับ เพราะบางทีสิ่งที่คุณกำลังรอในชีวิต อาจไม่ต้องใช้พลังแต่ใช้เวลาให้เป็น กวนอูแพ้ไม่ใช่เพราะฝีมือแต่เพราะไว้ใจผิดคน อย่าประเมินมิตรเก่าด้วยเงื่อนไขใหม่ กลยุทธ์ไม่ใช่แค่รุกดีแต่ต้องถอยเป็น ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ